สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เก็บผักกับ yaison โฮโลสมา กับผักชีล้อมกำลังขึ้น ตรงนี้ต้นห่างๆ ไม่ต้องได้แบกเอานะ ผักชีล้อมโดนฝน ใบใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยพี่น้อง กำลังขึ้นแทงขึ้นมาเต็มเลย เก็บเพลินเก็บมันเก็บม่วนเลย เก็บจนกว่าจะพอเด้อเดี๋ยวจะว่ายายทำแต่คลิปเก็บผักแท้มันแก่เร็วจ้ะพี่น้องจ้ะ มันแก่เร็วตอนนี้มัน กำลังตื่นฝนอยู่ฝนเลยลืมมานิดหน่อย กำลังตื่นฝนก็เลย ต้องเอาให้พอ มีงานอื่นไปก็จะได้ไปเนาะพี่น้องเนาะ มีอะไรทำก็ได้ไปทำแต่ตรงนู้นค่อยแบกเอา อ๋อเลยจ้ะ ไหนจะเอาฟืนด้วย สารพัดที่จะไป งานเยอะแล้วจ้ะ <laughs> นั่นแหละ yaison ถึงบอกว่างานเข้าแล้วพี่น้อง สองตายายงานเข้าแล้ว ฟืนถ้าเขาบอกให้เอาตรงไหนกลับไปเด็กพี่น้อง ถ้าเขาตัดเวลาเขาตัดป่าน่ะเขาเอาต้นเล็กออกให้ต้นให้มันบางๆป่าบางๆมันจะได้โต พอเขาตัดออกแล้วทีนี้เขาก็อยากให้สวนเขาสะอาดเขาก็บอกว่าอยาก จะเอาฟืนก็มาเอาเด้ออะไรอย่างกันนี่โอ้ยสองตายายพี่น้องเอ้ยตาเหลือกใส่เลย ไม่ได้ซื้อเนาะของฟรี ใครจะไม่ชอบ ไม่ชอบคือทำหมันท่านแหละพี่น้องเอ้ยเอาจริงหรอกนะ <laughs> อันนี้เรื่องจริงเด้อไม่ใช่พูดตลกเด้อพี่น้องเด้อเอาไม่ชอบคือทำหมันป้ายายสนมีลูกสองคนพี่น้องนี่งามงาม <laughs> หมอให้น้ำเกลือมดไปกระปุกนึงหนีขาดหลาดเลยพี่น้องไม่เอาไม่ทำ <laughs> เอาจริงๆอันนี้เรื่องจริงเด้อของฟรี <laughs> ไม่ชอบคือทำหมันนั่นแหละของฟรีน่ะเขาจะทำให้ฟรีน่ะไม่เอาหนีเลยพี่น้อง <laughs> เราขำขันเด้อ เก็บสะอาดสะอาดจะได้ไม่ต้องเอ้าว่าจะไม่เอาโฮโลสมาอดไม่ได้ดอก มันอยู่ปนกันนี่พี่น้อง ออกลื่นๆเปรี้ยวๆน้องนุชนี่ติดใจใหญ่เลย อุ้ยอ่อนซอนมันงามพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเก็บคลิปนี้แล้วก็จะมาเก็บใหม่อีกเด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บเป็นหมู่กันเด้ออย่าเพิ่งหนีกันไปไหน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายด้วยจ้ะ ยายก็ยังเป็นช่องน้อยอยู่ สาวเอาสาวเอาพี่น้อง เพราะว่ามันต้นใหญ่ โอ้ยดูก้านดอกค่ะพี่น้องเอ้ยอันนี้มันก้านดอกโป๊ะเป๊ะเลยนี่ หอมน่ากิน อดไม่ได้ใส่ปากกันเด้อพี่น้องเด้อมีแมงไหม มันหอมหอมพี่น้อง ถ้าจะกินดิบไม่ต้มไม่แกงน่ะเอาอ่อนๆเด้อ แล้วมันจะคันคายปาก เอาไป จิ้มป่นเด้อพี่น้องเด้อแซ่บ เวอร์ ผ่านการทดสอบจากยายสนละ สำหรับกินดิบเด้อ แซ่บมัน อุ้ยดูอ่อนๆแบบนี้พี่น้องจ้า นะกำลังขึ้นมาตะมุตะมิไง หอม งามครับพี่น้อง ตะกร้านี่น่ะเอาไปต้มได้2 ถุงเองเด้อเอาไปใส่ช่องพิษอ่ะ ยายสนเอาไปต้มมันก็ยุบก็ได้2 ถุงเองทำเป็นถุงเป็นถุงแล้วก็เอาไว้ แกงอ่อม เอาไว้แกงอ่อมแกงส้มก็ว่ากันไปพี่น้อง แล้วแต่เราจะแกงเนาะ ขอให้มันมีในตู้ฟิตเอาไว้ เดี๋ยวเขาก็แก่แล้วค่ะแก่เหลืองออกดอกแล้วทีนี้ไอ้หน่อ ใหม่ๆต้นใหม่ๆก็ไม่อยากจะขึ้นแล้วค่ะเด้อ แล้วจะว่ายายทำเก็บทำไมทุกวันแท้ มันแก่แล้วมันก็หายาก โอ้ยไอ้งามไป
เนี่ยมันต้นห่างๆได้ถอนเอาแบบนี้เลย เขากำลังขึ้นนี่เดี๋ยวดูใกล้ๆดูเถอะพี่น้องเนี่ยมันกำลังขึ้นแบบเนี้ย อันโฮโรสมาก็คือกัน กำลังขึ้นตะปุตะปิอย่างกันเนี่ย อันนี้โอ้ยผักพวกนี้มี วิตามินมดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ตั้งกล้องเอาเนาะพี่น้องเนาะ เก็บแบบนี้มันไม่ค่อยสนุกเนาะ
โอ้ยตีนคลองนี่ ตีนคลองแห่งแต่งามพี่น้อง ยอดใหญ่ๆเลย มันอยู่เลาะคลองนี่ อวบมากอวบมาก หมากซีดาจะตื่นย้ายแล้วนี่ เก็บทำไมทุกวัน แม่ อวบปันนี่อวบปันนี่ ใครที่อดใจไหว เพื่อนบ้านเลิกแซวแล้วจากพี่น้อง ตอนนั้นเพื่อนบ้านแซวว่าเอาไปทำไมกินเขาหัวเราะไม่แซวเฉยแหละหัวเราะแหละ ตั้งแต่วันที่พี่สะใภ้เขาพามาเก็บอ่ะ พากินดิบๆให้ดูนั่น อันนั้นก็เลย เชื่อแล้วจ้ะ อุ้ยยายสาวเอาเลยเด้อ มันร้อนแม่พี่น้องเอ๋ย โอ้ยงามๆเด้อ ทั้งอ้วทั้งอวบ ทั้งยาวทั้งใหญ่ โอ้ย อ่อนซ้อนคัก ตะกร้านี่เอาโฮโรสมาปนนิดหน่อยเด้อ เที่ยวที่แล้วคลิปที่แล้วเก็บไอ้ โฮโรสมาเยอะ นู่นน่ะพี่น้องเอ้ยเห็นบอกไกลๆนี่ หงายหลังซะเด้อเพราะว่ามัน <laughs> เป็นคลองน้ำ คลองน้ำไหลมา โอ้เอาพักบังแดดโอ้ยยายสนฉลาดเกินแกนี่
พอดีเลยเอากำพักที่บังแดดพี่น้อง
ยังไม่ใส่ตะกร้าดอก <coughs> เอาบังแดดก่อนพี่น้อง แดดจ้าเลย มันอวบมันอวบเนี่ยถ้าว่าคืนเดียวแค่นั้นเอง เมื่อวานก่อนก็มาเก็บแล้วนะเว้นคืนเดียวมันก็แก่แล้วนะ จะต้องเก็บทุกวันทุกวันให้มันพอเนาะ ดีกว่ามันแก่ทิ้งไอ้หอมไปละ หอมหนากินเออ เห็นมันใบใหญ่หลายเอาไปดองพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อน เพราะว่ามันเป็นเลาะหนองน้ำเดี๋ยวไปเอาป่าโน่นเนาะพี่น้องเนาะไปด้วยกันเด้ออย่าเพิ่งปิดหนีไปไหน
นี่นะที่เห็นยายสนเก็บดึงดึงอยู่ มันจะห่างๆแล้วมันจะต้นแบบนี้จ้ะ มันห่างๆมันจะต้นแบบนี้อวบๆนะ ตรงนี้ถ้ามันหนามันก็จะเป็นแบบนี้ตรงไหนห่างๆต้น ขึ้นมาใหม่ๆแบบนี้ นะ หน่อตะมุตะมิขึ้นมานี่ มันไม่มีคนถือกล้องให้เนาะพี่น้องเนาะมันก็ต้องอย่างกันนี่แหละ โอ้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  โอ้นั่งทับตำแย แม่พี่น้องเอ้ยอย่าให้เหลาเลย เก่งวอร์มด้วยทะลุเลย
ไม่ไหวพี่น้องเอ้ยเสียเปรียบตำแย นั่งทับตำแยเก่งวอร์มพร้อมอีกต่างหาก เฮ้ยสาย มันออกร่อนออกใหม่เลยเด้อคือบุ้งขนตอดนี่พี่น้อง
มันอยู่เลาะคลองแบบนี้นะมันก็เลยงาม
<laughs> ถ้าภาษาบ้านยายสนเนาะพี่น้องเอ้ยพิมพ์มาโหลดเด้อไม่ว่ากันดอก <laughs> ยายสนไอ้แกสวดรวดไปว่างี้เด้อ <laughs>
โอ้ หันหน้ามาคุยกันเถอะเองพี่น้องเอ้ยแกเก็บไอ้ทุกวันทุกวันแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อพิมพ์มาไม่ว่าดอกไม่เครียดดอก อนุญาตให้พิมพ์มาได้ <laughs> ภาษาพูดภาษาโคราชน่ะไม่ติดดอก เอาจริงๆ เพราะว่าถ้าว่าพิมพ์คำหยาบคำอะไรมาน่ะพี่ยูเขาไม่ให้ผ่านขึ้นมาช่องยายสนเด้อ <laughs> ยายสนล็อกเอาไว้พี่น้องไม่ให้ด่าได้ แต่ที่พิมพ์มากับว่าไอ้แกสวดรวดป้ายบางกันนี่คำว่าสวดรวดในนั้นมันไม่มีดอก <laughs> เขาจับไม่ได้พี่น้อง <laughs> อันนี้ก็พูดหยอกกันเด้อพี่น้องเด้อไปป่านู่นยิ่งแต่งามพี่น้อง มาสวดรวดไม่สวดรวดก็มาดูเอาเด้อ <laughs> มันงามปานนี้ยอมสวดรวดเลยพี่น้องเอ้ยแม่ปีหนึ่งมีหนึ่งครั้งวะเอ้ย สวดรวดเอาโหลดแล้ว ป่าเขาก็ตัดออกใหม่ๆแถมไม่ได้ขับรถไปไกลเอาเลาะบ้านนี่แหละพี่น้องหากินเลาะบ้านนี่แหละ ดูเถอะ เขาตัดป่าออกใหม่ๆนะ พอแต่มันโดนแสงแดดมันโดนฝนยังไงล่ะพี่น้องเอ้ยมันขึ้นพรึบเลย ป้าไอ้ยังคัก ตั้งกล้องไว้ตรงนี้ไปเก็บมาจากหนุนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะตะโกนคอคุยเอาดอกเด้อ <laughs> ดูก่อนเด้อค่อยเก็บพี่น้องว่ามันงามขนาดไหน จะได้รุ่นก็ยายสน เป็นดงเป็นดอนเลย นู่นเดี๋ยวจะตั้งรักมาจากทางนู่นเอาพี่น้องตั้งรักมาจากทางนู่น เก็บนี่แหละ ได้จักสองกระตาพี่น้อง วันละกระตาสองกระตาเนาะพี่น้องเนาะ นู่นน่ะไอ้ยังงาม เดี๋ยวไปตั้งรักมาจากนู่นพี่น้อง ไอ้ยังคัก ไอ้หลายหรือไปเหรอตรงนี้ก็น้องนึงเอาขอบนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยมันเป็นมากเนี่ย เก็บวันนี้วันมะรืนก็มาเก็บได้อีก พรุ่งนี้ก็มาเก็บได้อีกอยู่เพราะว่าเขาขึ้นมาเรื่อยๆ เขาเป็นในธัญพืชที่ว่า ขึ้นง่ายเหมือนหญ้านั่นแหละค่ะ หญ้ากระลานบ้านเหมือนกัน ตัดทุกอาทิตย์ อันนี้ก็เต็มแล้วเดี๋ยวคุณตากับ เอ้าโฮโรสมาอดเอาไม่ได้อีก โอ้โหฮ้อนคือกันเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าว่าเด้อ นี่แหละช่วงจัก2 ทุ่มยังค่อยมาเก็บพอดีแต่ก็ยุงออกอีกแหละช่วง2 ทุ่มพี่น้อง ยุงเริ่มมีแล้ว ทุ่ม2 ทุ่มกำลังแดดร่มลมตกกำลังดี ตอนนี้ 4-5 โมงเย็นถือว่าร้อนอยู่ มาเด้อช่วยยายสนเก็บพี่น้อง อยู่เป็นหมู่กัน หาอยู่หากินแบบนี้แหละ เอาจนมันพอหนูเลยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าป่าไหนดงไหนมันหนาๆมันจะได้แหวกเอาแบบนี้ ยายจะเอาไว้แกงส้มไว้แกงอ่อมเด้อเดี๋ยวจะว่ายายทำ เก็บเยอะๆนะเอาไปทำอะไรนักหนา เอามาต้ม ที่ว่าลวกใส่ช่องฟิตเอาไว้น่ะ เอามาจิ้มก็ได้จ้ะ เอามาแกงอ่อมก็ได้ เอามาแกงส้มก็ได้ แต่ว่าจะลองเอาไปคั่นส้มสักหม้อนึงอยู่ก่อนวันนี้ เดี๋ยวจะคั่นส้มให้กินเด้อพี่น้องเด้อ ไม่มีผักกงผักกาดกินก็กินมันนั่นนี่แหละ ยอดว่าเด่นมากะนั่นได้เด้อพี่น้องเด้อ เอามาดองได้ยอดไอ้พวก ยอดเบอร์รี่ไอ้ที่ว่า ยอดรัสเบอร์รี่นะคะเขาเรียกอะไรรัสเบอร์รี่เนาะอันนั้นก็ดองได้เด้อเอามาดองกินเลยค่ะ ดองกินได้อันนั้น อันนี้ก็ดองกินได้แซ่บ แต่กระเพาะไม่ดียายไม่ค่อยถนัดผักดองเท่าไรอะไรอย่างกันนี่นะ แต่ก็นึกอยากแต่ก็จะดองอยู่ดอก ดองเซ็ตก็เรียกน้องนุชมาเอาไปกินน้องนิดมาเอาไปกิน โอ้ย แซ่บ <laughs> เดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟังพี่น้อง แฟนน้องนุชเขา ดูยายสนเก็บไปบอกสวนมาเก็บลานบ้านเองไปว่าสันว่า ทำไมสวนถึงกล้ากินแบบ พอวันนั้นนุชมาหายายสนยายสนเก็บให้ไปยายนุช น้องนุชแกแห้งตะพูดตลกเนาะน้องนุชก็เขาเป็นคนตลกอยู่แล้ว พี่สนเอ้ยมันแซ่บแซ่บอะผัวหนูบอกว่าทำไมพวกเธอกล้ากินวะมันอร่อยแบบนี้ คนเสริงสางคือกันมันอร่อยอร่อยพี่แบบ ยิ่งไอเนี้ยยิ่งโฮโรสมายิ่งอร่อย เนี่ยไม่โตโฮโรสมาเพราะว่า น้องนุชเขาชอบกินผักปังเขาชอบกินผักปังแล้วทีนี้ก็เลยเก็บโฮโรสมาให้เขาบอกเอาถามเขาก่อนว่าเธอกินผักปังเป็นไหม ถามเขาก่อนเป็นหนูชอบเลยแหละผักปังเอานี่ไปกินสิ่งมันหนูติดใจเมื่อวานนี่ฝนตกว่าจะมาเก็บให้เขาฝนมันละลืมก็เลยไม่ได้เก็บ คลิปที่แล้วเก็บให้เขาแล้วก็ตาใหญ่นึงพี่น้อง เดี๋ยวเลิกงาน4 ทุ่มเดี๋ยวก็โทรให้เขามาเอา เมื่อวานก็แวะไปเอาปลามาให้ไอ้ ผักน้อยนึง น้องเขาอยู่เลาะเมืองน่ะตรงปลาขึ้นน่ะพี่น้องเอ้ยจะแม่นดี สาธุเจริญเจริญเด้อลูกๆหลานๆเอ้ย เขาไปตักปลา พ่อใหญ่ก็ไม่ให้ยายสนไปตักปลาน้อยแกไม่อยากให้กินเยอะไม่ว่าแกดอก เพราะว่าปลาน้อยกินให้มีโทษก็เป็นโทษเด้อกินให้เป็น มีคุณก็เป็นคุณเด้อพี่น้องเดี๋ยวคลิปหลังจะเล่าให้ฟังในตอนที่ว่าเอาปลามาทอดเด้อว่ามันเป็นคุณเป็นโทษแบบไหน นั่นแหละค่ะ
น้องเขาตักไว้ให้ yaison น่ะ ตักไว้ให้ yaison ในเอาไปแช่ตู้เย็นไว้แล้ว คุณตาก็ไม่ให้ yaison ไปเอา เสร็จแล้วน้องเขาทำยังไงรู้ไหม น้องเขาไปตากแห้งให้น่ะสองถังพี่น้อง เมื่อคืนนี่น้องนุชแวะไปเอาให้เขาไปทำงานในเมืองเขาแวะไปเอาให้พอมันแห้งแล้วมันได้ถังน้อยกว่าๆได้ถังน้อยนึงน่ะถัง 5 ลิตรนะคะ ก็เอามาให้พี่น้องเอ้ยนี่แหละ อยู่ที่นี่เด้อบางคนก็ดีดี บางคนก็คือกันพี่น้องเอ้ยอย่าว่าแต่ ไม่ต้องว่าใครดีไม่ดีดอกเนาะอันดีก็ชมเขาอันที่ไม่ดีไม่ไปว่าเขาดอกเด้อแต่ตัวตะของกับจักยังไง เอาจริง ๆ ดอกนะ แต่ว่าไม่ไปอิจฉาตาร้อนใครเด้อมีแต่ช่วย
นะมันมีแต่ไออย่างกันนี่นะพี่น้องที่ว่า yaison ออนซ้อนนั่งกับตอดเก็บเอาอยู่นี่ นั่งยุ้มเอายุ้มเอามันมีแต่ต้นใหญ่ ๆ แบบนี้นะ ถ้าเองถือกล้องนำเก็บเอาแบบนี้มันก็ ดูไม่มันเนาะพี่น้องเนาะ นะ เห็นแต่มือ
แดดแยงตาเราพี่น้อง เดี๋ยวเอาตรงนี้อีกจักแป๊บก่อนเดี๋ยวก็จบคลิปนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยต่อกันคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไป พรุ่งนี้นัดก็น้องนิดไว้แล้ววันนี้น้องนิดมีสอบจ่ายยาเด้อ ก็เลยบอกพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา เพราะว่าแถว ข้างบ้านน้องนิดน่ะมีไอ้ผักบุ้งฝรั่ง บอกผักบุ้งฝรั่งขึ้นแล้วพี่ แต่ว่าน้องนิดน่ะไม่มีเวลา น้องนิดเขากลับจากไอ้ เขาเรียนด้วยทำงานไปด้วยนะจ๊ะ เขาเป็นได้เลี้ยงคนแก่เขามีจ่ายเขามีสอบจ่ายยาเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้มา วันนี้หนูขออ่านหนังสอบก่อนข้อสอบก่อน เขาจะไป สอบจ่ายยาพรุ่งนี้ เดี๋ยวจะพาไปเก็บผักบุ้งเด้อค่ะเด้อ โอเคเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ yaison ด้วยนะคะ กราบขอบคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจค่ะ ดูแลสุขภาพค่ะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เฮ้ยปลาไก่กินเลย